วันก่อนพี่สาวฉันชวนไปกินร้านเปิดมอนจายากิร้านดังจากโตเกียวสาขาแรกที่ไทยที่วันแบงคอกเขาเปิดวันแรกเลยไปตอน5โมงเย็นคนเริ่มซาแล้วถึงคนต่อคิวน้อยลงร้านนี้ที่โตเกียวคนเต็มแน่นทุกสาขาร้านซึกิชิมะมอนจาโมเฮจิวันแบงคอกชั้น
ใหม่ เปิด พอดี ผับ หมาย ร้าน ขา ที่
B1 ไปเหมือนอยู่ญี่ปุ่นแบบ100%วิธีการสั่งก็คือดูในรูปไหนโนหนึ่งฉันก็จิ้มหมดนี้เข้ามานั่งเฉยๆเธอแค่รอกินอย่างเดียวแรกคือเมนไทโกะโมจิมอนจา on ชีสเพิ่มเคยกินเมนูนี้ที่ญี่ปุ่นใช่ร้านนี้นะทุกคนแล้วมากินร้านนี้คือชอบมากรสชาติมันมีความเข้มข้นที่ไม่กินเมนไทโกะบอกเลยก็
เข้า อัน ร้าน กระทะ แอด ค่ะ ไม่ คือรส ไข่
love เมนูนี้สั่ง
เธอ
add on ชีสเพิ่มเข้าไปนะสาหร่ายเขียวๆก็คือเติมได้ไม่อั้นมันจะมีความหอมเมนไทโกะแบบเบาๆเค็มมันๆนัวๆคืออร่อยมากนี่พแนะนำให้มากันหลายๆคนเวลากินเหมือนได้แย่งกินกับเพื่อนอ่ะมันอร่อยนี่คืออร่อยมากเต้าหู้ชิราสึที่มีปลาตัวเล็กๆซอสที่ราดมาคือดีแนะนำให้เลือกด้านบนเป็นพริกดองตัดเลี่ยนได้ดีมากอร่อยอ่ะทุกคนอันนี้ก็อร่อยชิคุวะทอดคลุกสาหร่ายเต้าหู้ปลาแบบกรอบนอกนุ่มในเป็นเมนูทงเปยากิในมีข้าวพองกรอบๆนอกเป็นหมูหอมๆด้านในเป็นผักกับซอสด้านบนให้แบบฉ่ำๆราดด้วยซอสอีกที
ส่วนไอ้ เวลากิน เค็ม กับแป้ง ร้าน คน และอันนี้ เต้า ตัวเล็ก แนะ อร่อย เป็น คล้ายๆอันนี้ ด้าน ด้านนอก บวก โปะ เวลากินมันจะมีความหอมของผักด้านใน
กินคู่กับไข่แดงเยิ้มๆหมูแบบหอมๆมาทุกคนอร่อยจัดหมูมาอีกจานเมนูยากิโซบะที่มาทำให้สดๆหน้าเตาที่ชอบกินยากิโซบะนะเพราะบอกเลยว่าเส้นเขาดีมากความตะล่อมไข่ของเขาคือดีอะเข้าไปหอมกระทะหอมไข่หอมเส้นหอมซอสปิดท้ายด้วยเครปของหวานเครปชาเขียวไส้ถั่วแดงเครปปกติไส้ถั่วแดงปิ้งด้วยไอศครีมชาเขียวตัวพาชอบสีเขียวมากกว่านะทุกคนเป็นชาเขียวที่หอมเข้ากับถั่วแดงแบบนัวๆไอติมชาเขียวอีกทีคือเลิศอันนี้อร่อยแบบตะโกนคืออร่อยมากแบบ10เต็ม10 โมจิกับถั่วแดงหอมๆซอสหวานๆฟินน่าไปลองนะทุกคนอร่อย
หมู นี่ เมนู ใคร ดูความ กิน เป็น แล้วก็ ท็อป ส่วน กิน ไก่ และ อันนี้ ความ ราดด้วย มีโอกาส